สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้มีเรื่องราวพิเศษมาฝากกันนะครับ หลายคนสอบถามเข้ามาว่าพี่เจ พี่อุ้ม พี่มุ้ยที่เล่นฟุตบอลเจลีกเนี่ยเขาได้เงินเดือนเยอะไหม ได้เดือนละเท่าไหร่ ปีละเท่าไหร่บ้าง คลิปนี้มีคำตอบ แล้วก็จะมาคุยก่อนเกมฟุตบอลลูวานคัพในไทยดาร์บี้ด้วย ที่ซัปโปโรที่มีพี่เจ พี่ตองจะพบกับมารินอสที่มีพี่อุ้มนะครับ แมตช์นี้มันสำคัญต่อนักเตะไทยอย่างไร ติดตามกันได้นะครับ และอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ในchannel ต้องซุยกันด้วย คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ อ่ะ ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ ช่วงแรกไปคุยถึงค่าเหนื่อยของ สาม นักเตะไทยในศึกฟุตบอลเจลีกกันก่อน ก็คือพี่อุ้ม พี่มุ้ย พี่เจว่าพวกเขาได้เท่าไหร่นะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยเป็นทางเว็บไซต์ soccer money dot net ของญี่ปุ่นนะครับ ออกมานำเสนอข้อมูลเงินเดือนนักเตะในศึกฟุตบอลเจลีกหนึ่งฤดูกาลนี้ จำนวน ห้าสิบหก ห้าร้อยหกสิบหก รายจาก สิบแปด สโมสรนะครับ โดยนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะที่สุดในเจลีกหลายคงคงทราบนะครับ ก็คืออิเนสตาอดีตกองกลางทีมชาติสเปนชุดแชมป์โลก อดีตกองกลางบาร์เซโลนาคว้ามาแล้วทุกแชมป์ในยุโรปนะครับอิเนสตาปัจจุบันอยู่กับโกเบครับ รับค่าเหนื่อยปีละ สามพันสองร้อยห้าสิบ ล้านเยน หรือประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทด้วยกัน ไม่มีใครเทียบได้ครับ โอ้โห ก็ไม่แปลกใจที่อิเนสตาจะได้เรื่องของฝีเท้า เรื่องของภาพลักษณ์ และแสดงเห็นว่าโกเบเนี่ยเขากล้าทุ่มจริงๆนะครับ คือค่าเหนื่อยของอิเนสตาปีหนึ่งเนี่ยสามารถเป็นงบทำทีมของฟุตบอลเจลีกหลายๆทีมได้เลยนะครับมันแสดงเห็นว่าอิเนสตาเขามีมูลค่ามากมายขนาดไหน และโกเบคือเจ้าบุญทุ่มอย่างแท้จริงนะครับ ขณะที่ soccer money dot net ก็ยังเผยถึงค่าเหนื่อยของ สาม นักฟุตบอลไทยในเจลีกนะครับ ก็คือพี่อุ้ม พี่มุ้ย พี่เจ ไปเริ่มที่พี่อุ้มกันก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสัญญาที่ระบุไว้ในข้อมูลการจ้างนะครับ พี่อุ้มเนี่ยได้ค่าเหนื่อยจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสปีละ ห้าสิบ ล้านเยนหรือประมาณตกๆละ สิบสี่จุดหก ล้านบาทเศษๆ ถ้าให้เป็นเดือนเนี่ยก็เดือนละล้านสองกว่าๆ โอ้โห ค่อนข้างมหาศาลอย่างมากนะครับสำหรับพี่อุ้มกับมารินอส เพราะว่ามารินอสเป็นทีมใหญ่ในศึกฟุตบอลเจลีก มีเงินเยอะอยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างก็เพิ่งประสบความสำเร็จคว้าแชมป์เจลีกในปี สองพันสิบเก้า มา และก็ไม่แปลกใจที่พี่อุ้มจะได้ค่าเหนื่อยระดับนี้นะครับ เพราะว่าเขาคือหัวใจในระดับของทางฝั่งมารินอส แล้วก็เป็นนักเตะที่อังเก้ชื่นชอบอย่างมาก ก็สมควรกับฝีเท้าของเขานะครับ ที่จะได้ค่าเหนื่อยล้านสองต่อเดือน ขณะที่พี่มุ้ยกันหน่อยธีรศิลป์แดงดานะครับ ที่ชิมิสึไปซื้อมาจาก เอส ซี จี เมืองทองนะครับ พี่มุ้ยก็รับค่าเหนื่อย ห้าสิบ ล้านเยนต่อปี เช่นเดียวกับพี่อุ้มเลย ก็ได้ปีละ สิบสี่ สี่จุดหก ล้านบาท แล้วก็ได้เดือนละล้านสองกว่าๆนะครับ ก็ถ้าด้วยฝีเท้าด้วยประสบการณ์ของพี่มุ้ยก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่แล้วนะครับ และอย่างชิมิสึก็เป็นทีมที่กล้าจ่ายนะ นักเตะในทีมหลายคนก็ค่าเหนื่อยล้านอัพแทบจะหมดนะครับสำหรับชิมิสึเอสพาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคารินยอสแล้วก็พี่มุ้ยสั่งธีรศิลป์แดงดา ขณะที่พี่เจชนาธิปกันหน่อย ถ้าดูจากทางเว็บไซต์ Soccer Money เนี่ย พี่เจเหมือนจะได้น้อยสุดใน สาม คนนะครับ พี่เจได้เดือนละ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งเงินก้อนนี้เนี่ยไม่รวมโบนัสแมตช์และเงินพิเศษอื่นๆ ซึ่งถ้าเกิดรวมทุกอย่างแล้ว พี่เจจะได้เยอะสุดใน สาม คนนะครับ น่าจะตกตกเดือนละล้านสามล้านสี่สำหรับพี่เจนะ เพราะว่าโบนัสแมตช์และเงินพิเศษของซัปโปโรเขาให้พี่เจค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับ ซึ่งพี่เจจะได้เยอะสุด ก็จากนั้นจะเป็นพี่อุ้มแล้วก็พี่มุ้ยนะครับ ซึ่งที่เขานำมาเปิดเผยเนี่ยผมว่ามันเป็นแรงบันดาลใจชั้นดีให้กับนักเตะไทยนะ เพราะนอกจากไปเล่นฟุตบอลเจลีกจะได้เรื่องของการพัฒนาฝีเท้า ได้เรื่องของประสบการณ์ ได้เรื่องของชื่อเสียงแล้ว เรื่องของเงินทองก็มหาศาลเหมือนกันนะครับ โอ้โห ดูพี่เจรับล้านกว่า พี่อุ้มรับล้านกว่า พี่มุ้ยรับล้านกว่านะครับ โอ้โห ซึ่งถ้านักเตะไทยคนอื่นๆไปเนี่ยก็น่าจะทำได้ขนาดนี้เหมือนกันนะครับ รวมถึงยังเป็นแรงบันดาลใจชั้นดีให้กับบรรดานักเตะดาวรุ่งที่จะมาในเส้นทางสายอาชีพนักฟุตบอลว่าการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยค่าเหนื่อยก็มหาศาลเหมือนกันนะครับ เป็นล้านเหมือนกันถ้าเกิดคุณไปเล่นฟุตบอลเจลีกได้ เพราะฉะนั้นไม่ธรรมดานะครับ อันนี้ก็นำมาเปิดเผยแล้วกัน ก็ถือว่าทุกคนเนี่ยค่าเหนื่อยสมควรกับฝีเท้า เพราะแต่ละคนก็คือระดับท็อปของวงการฟุตบอลไทยนะครับ และอีกอย่างกว่าที่เขาจะมารับค่าเหนื่อยหลักล้านได้ เขาก็ต้องผ่านบททดสอบต่างๆมามากมายนะครับ และต้องชื่นชมว่าพวกเขาเก่งจริงๆแล้วกันสำหรับพี่อุ้มพี่เจพี่มุ้ยขณะที่พี่ตองเก่งอยู่แล้ว แต่เขาไม่ได้มาเปิดเผยค่าเหนื่อยของพี่ตอง เพราะว่า พี่ตองเนี่ยเขาเป็นสัญญายืมตัวไงทาง โอ เอส ลูเวนจ่ายครึ่งซัปโปโรจ่ายครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยแต่ทั้งสามคนเนี่ยหรือสี่คนเนี่ยทุกคนนะครับระดับล้านหมดแล้ว ก็ถือว่าเป็นนักฟุตบอลไทยที่มูลค่าสูงจริงๆนะครับ ถ้าเกิด เราย้อนกลับไปสิบปีที่แล้ว เราคงคิดภาพไม่ออกหรอกว่านักฟุตบอลไทยจะได้เงินเดือนขนาดนี้ ซึ่งมันแสดงเห็นว่าฟุตบอลไทยมาถูกทางครับ นักเตะเขาพัฒนาฝีเท้าจนเป็นที่ยอมรับในระดับเอเชียได้จริงๆนะครับ และอีกอย่างโหฟุตบอลเจลีกช่วงหลังนี่เข้มข้นอย่างมาก และเขากล้าที่จะทุ่มจ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักฟุตบอลชื่อดัง แล้วถ้าฝีเท้าดีจริงเขาพร้อมนะครับ ก็เห็นได้จากอิเนสตาที่โกเบคว้าตัวมาและให้ค่าเหนื่อย เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปี ไม่ธรรมดาจริงๆครับกับทีมในระดับเอเชียและจากญี่ปุ่นด้วย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับขณะที่เรื่องของฟุตบอลลูวานคัพกันหน่อยในวันพุธนี้เป็นเกมสำคัญนะครับ ทั้งซัปโปโรทั้งมารินอสเพราะเป็นรอบแปดทีมสุดท้ายเตะแบบน็อกเอาท์ใครชนะเข้ารอบใครแพ้ตกรอบนะครับซึ่งเกมนี้มันสำคัญอย่างมากโดยเฉพาะซัปโปโรผลงานในลีกไม่ค่อยดีแน่นอนปีที่แล้วฟุตบอลถ้วยลูวานคัพรายการนี้เขาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแต่สุดท้ายไปแพ้จุดโทษฟอนตาเล่แบบน่าเจ็บใจได้เพียงรองแชมป์นะครับเพราะฉะนั้นพอนักเตะเนี่ยได้เข้าไปสู่รอบชิงในฟุตบอลถ้วยแล้วเขาก็อยากไปอีกซึ่งซัปโปโรในเกมนี้พี่ตองกวินน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นก่อนซูเกโนะ ค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับ และอย่างเกมนี้เป็นบททดสอบครั้งสำคัญของพี่ตองกวินจริงๆเพราะมารินอสคือทีมใหญ่ที่สุดที่พี่ตองจะได้เจอนะครับก่อนหน้านี้เจอฮิโรชิมาที่เป็นตัวสำรองเจอโยโกฮาม่า เอฟ ซี ที่เป็นตัวสำรองก็ยังถือว่าทำได้ดีแต่ยังไม่ได้พิสูจน์อะไรมากมายเกมนี้เจอมารินอสคือบทพิสูจน์ชั้นดีนะครับ การแข่งขันแบบแพ้และตกรอบเนี่ยโอ้โหนะฟุตบอลต้องมีสมาธิมากจริงๆนะและทุกปีเนี่ย ฟุตบอลลูวานคัพก็จะเตะแบบเย่าเยือนมันจะมีโปรแกรมแมตช์เพิ่มขึ้นทำให้หลายๆทีมเขาใช้ตัวสำรองแต่ในปีนี้ไม่ใช่ครับรอบแปดทีมเตะแบบรอบเดียวเพราะฉะนั้นจะได้เห็นนักเตะตัวจริงกับตัวสำรองลงมาประสานงานกันเช่นเดียวกับซัปโปโรพี่ตองกวินน่าจะได้ลงและเขาต้องโชว์ฟอร์มให้เข้าตามิชาได้เพราะโปรแกรมของพี่ตองเนี่ยเริ่มจะลดน้อยลงแล้วในฟุตบอลถ้วย ก็อย่างที่บอกว่าปีนี้โปรแกรมฟุตบอลถ้วยมันลดน้อยลงจริงๆเพราะฉะนั้นเวลาพี่ตองมีโอกาสลงสนามต้องโชว์ให้เต็มที่ต้องเล่นให้ตามที่มิชาสั่งแล้วก็โชว์ super save ถ้าสมมติซัปโปโรพี่ตองโชว์ผลงานเซฟจนพาทีมเข้ารอบรองชนะเลิศได้นะครับโอกาสที่เขาจะได้เล่นฟุตบอลเจลีกมันมีมากขึ้นจริงๆและเขาจะต้องดูจากแมตช์นี้แหละสำหรับทางฝั่งมิชาและอีกอย่างเกมนี้ซัปโปโรคาดว่าพี่เจชนาธิปน่าจะมีชื่ออยู่บนมานั่งสำรองหรืออาจจะเป็นตัวจริงเพราะซัปโปโรเอาฟุตบอลถ้วยรายการนี้ครับบอลลีกมันยากแล้วผลงานในเดือนสิงหาคมไม่ดีไม่ชนะใครเพราะฉะนั้น สิ่งที่ง่ายที่สุดตอนนี้ก็คือฟุตบอลถ้วยเพราะฉะนั้นจะได้เห็นอาจได้เห็นพี่ตองลงกับพี่เจพร้อมกันก็เป็นได้ลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับส่วนทางฝั่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยพี่อุ้มอ่ะ น่าจะได้พัก เต็มที่น่าจะมีชื่อเป็นตัวสำรองแต่นักเตะของมารินอสตัวสำรองกับตัวจริงคุณภาพไม่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นจูเนียร์ซานโตสหรือพาคาโนะลงมาเล่น รวมไปถึงจุนอามาโนะ หรือเอริกลีมาโอ้โหเนี่ยแต่ละคนหนักทั้งนั้นนะครับแล้วผมเชื่อว่ามารินอสอังเก้เขาน่าจะเอา ในแมตช์นี้แน่ๆเพราะว่า ก็ถ้าเกิดได้แชมป์มันก็สร้างบารมีให้ทีมเขาอีกและอีกอย่างเนี่ยมารินอสเคยเข้าชิงฟุตบอลลูวานคัพในฤดูกาล สองพันสิบแปด แต่ไปแพ้นะครับในรอบชิงก็เท่ากับเป็นสองทีมรองแชมป์มาเจอกันนะซัปโปโรรองแชมป์ปี สองพันสิบเก้า มารินอสรองแชมป์ปี สองพันสิบแปด มาเจอกัน อาจจะได้เห็นนักเตะดังๆลงกันครบให้จับตาดูให้ดีนะครับ มารินอสเนี่ยอ่ะจูเนียร์ซันโตสถ้าเกิดลงไม่ได้ใช่ไหมก็ยังมีเอริกลีมาที่น่าสนใจนี่มีอีกหลายๆคนเลยมาคอสอาจจะได้ลงก็เป็นได้ ซึ่งมันน่าดูอย่างมากเกมนี้นะครับส่วนพี่ตองกวินผมอยากให้แฟนบอลชาวไทยเอาใจช่วยเขาถ้าเกิดเขาเซฟได้เยอะและเขาสามารถปรับตัวกับฟุตบอลญี่ปุ่นได้เนี่ยโอกาสในการเล่นฟุตบอลเจลีกมันก็จะเข้าใกล้ขึ้นมาทุกขณะนะครับเพราะอย่างที่ทราบว่าซูเกโนะช่วงหลังก็เสียประตูเยอะถึงแม้เกมล่าสุดจะสามารถรักษาคลีนชีทได้แต่ผมว่าสถานการณ์ของซูเกโนะเขาก็ไม่ใช่มือหนึ่งชัวร์ๆในตอนนี้เพราะฉะนั้นโอกาสของพี่ตองมาแล้วต้องพิสูจน์ให้เต็มที่นะครับต้องเรียกความมั่นใจเรียกวิชาการเล่นของเขาออกมาโชว์ให้หมดในเกมนี้มันเป็นเกมสำคัญจริงๆครับเพราะหลังจากนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าผ่านเข้ารอบได้เนี่ยโหรอบรองชนะเลิศอะเท่เลยนะและเตะอีกแมตช์เดียวเข้าสู่รอบชิงอะโหเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสแต่ถ้าเกิดสมมุติตกรอบเนี่ยโหโอกาสของพี่ตองมันก็ยากขึ้นอะเพราะว่าฟุตบอลถ้วยก็เหลือแค่เอ็มเพอเรอร์คัพแล้วฟุตบอลลีกเนี่ยเขายังใช้ซูกิโนะเป็นตัวจริงอยู่เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ย พี่ตองต้องโชว์เต็มที่นะครับเพื่อโอกาสในอนาคตในการเล่นฟุตบอลเจลีกเอาใจช่วยเต็มๆและพรุ่งนี้เนี่ยมีถ่ายทอดสดด้วยนะครับถ่ายทอดสดทางสยามสปอร์ตทั้งสี่คู่เลยและฟุตบอลลูวานครับปีนี้ทีมใหญ่เอาหมดนะครับและเนี่ยรอบแปดทีมสุดท้ายโอ้โหแต่ละทีมครับเซเรโซโอซาก้าเจอคาชิวะเรโซ วิลเซโกเบเจอกับคาวาซากิฟอนตาเล่โกเบในเกมล่าสุด พักนักเตะตัวจริงหมดเลยเขาคาดว่าเขาจะมาเอาบอลถ้วยฟุตบอลลูวานครับเกมนี้จะจัดเต็มใส่ฟอนตาเล่แน่นอนอีเนสตาลุ้นกลับมาลงเล่นได้ด้วยขณะที่ฟอนตาเล่แน่นอนสำรองกับตัวจริง เล่นยังไงก็ได้หมดน่าดูจริงๆ เอฟ ซี โตเกียว เอฟ ซี โตเกียวเจอกับนาโกย่าอันนี้ก็น่าดูนะครับเพราะฉะนั้นติดตามให้ดีทางสยามสปอร์ตผมพาคู่ระหว่างฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสฝากติดตามกันด้วยนะครับสนุกแน่นอนสำหรับฟุตบอลลูวันครับลุ้นให้พี่ตองเซฟเยอะๆแล้วผมคิดว่าแฟนบอลไทยก็น่าจะติดตามเยอะพอสมควรก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ใน channel ต้องซุยคอมเมนต์เข้ามากันได้และอย่าลืมช่วยกันกด subscribe กันด้วยวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ